ฮือฮา ชาวบ้านแห่ขอเลขกบสีทอง เพราะสีแตกต่างจึงไม่ถูกจับกิน ได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านฮือฮาพากันมาขอโชคลาภกับกบสีทอง ที่บ้านเลขที่ 156 หมู่ 4 ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมากันอย่างคึกคัก โดยนายสหัสชัย อายุ 23 ปี ที่จับกบตัวนี้ได้ เล่าให้ฟังว่าในช่วงค่ำในวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่ฝนฟ้าคะนอง ตนไปกับเพื่อนร่วมกัน2คน เพื่อออกหาจับอึ่งมาประกอบอาหารและขาย ในระหว่างที่กำลังเดินส่องไฟหาอึ่งอยู่นั้น ได้พบเข้ากับกบที่มีลักษณะสีทอง ตนเองก็ได้ส่องไฟเจ้ากบตัวนั้น และเห็นสีทองเด่นชัดแต่ไกล ตนเองจึงได้เข้าไปจับกบตัวนี้เอามาไว้ และนำกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ที่ผ่านมาตนไม่เคยพบกบสีนี้มาก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นกบเลี้ยงหรือกบธรรมชาติ แต่เท่าที่เคยศึกษาลักษณะทั่วไป กบจะเป็นสีเหลืองไม่ออกสีทองขนาดนี้ แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับกบที่เลี้ยง ที่มีลักษณะเป็นสีเหลือง กบตัวนี้จะสีทองเด่นกว่า ตนเองนั้นได้ศึกษาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตก็พบว่า หากเป็นกบเลี้ยงจะมีสายพันธุ์สีทอง แต่ตัวนี้เป็นกบธรรมชาติที่ตนเองจับได้ และเป็นสิ่งที่แปลกที่ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอชาวบ้านในละแวกนี้จับได้มาก่อน ตนจึงคิดว่าจะเก็บไว้เลี้ยงดูและไม่กิน ก็ถือว่าเป็นกบนำโชคลาภมาให้ครอบครัว และถือว่าเป็นบุญของเจ้ากบตัวนี้ที่มีสีทอง เพราะว่ากบตัวอื่นที่มีลักษณะปกติตามธรรมชาติ ถูกนำไปทำเป็นอาหารเรียบร้อยแล้ว